ป่าดงดิบที่เขียวชอุ่มเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่สูงตระหง่านมีเถาวัลย์มอสและเฟิร์นขึ้นปกคลุมอย่างหนาแน่นตามพื้นและลำต้นของต้นไม้พื้นที่ป่ามีแสงแดดอ่อนๆ ฝูงลิงตัวเล็กๆที่กระโดดโลดเต้นไปมาระหว่างกิ่งไม้บ่งบอกถึงความมีชีวิตชีวาของระบบนิเวศเสียงน้ำตกในฉากหลังที่ไหลลงมาเสริมความงดงามของธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีสัตว์เลื้อยคลานเช่นจระเข้งูที่ขดตัวบนพื้นน้ำผีเสื้อนกเพิ่มสีสันด้วยดอกไม้เขตร้อนสีสดใบไม้สีเขียวชอุ่มทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวาสภาพแวดล้อมมีแสงแดดที่ลอดผ่านต้นไม้ใหญ่สร้างบรรยากาศอบอุ่นและลึกลับของป่าฝนเป็นความสมดุลของธรรมชาติในเขตร้อนชื้นอย่างสมจริงและน่าหลงใหล สิงโตมีความสง่างามและแข็งแกร่งถ่ายทอดความรู้สึกถึงพลังแห่งธรรมชาติและความผูกพันในครอบครัวที่ไม่เพียงแต่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าแต่ยังเป็นแหล่งความงดงามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้อย่างวิจิตรบรรจง ในป่าใหญ่ที่เขียวขจีมีช้างน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า น้อยน้อย น้อยน้อยเป็นช้างน่ารักที่มีหูใหญ่และงวงยาวแต่มักจะชอบทำอะไรที่แปลกๆ เช่นการใช้หูใหญ่เป็นใบพัดเมื่ออยากจะลอยตัวบนอากาศหรือใช้งวงเป็นหลอดดูดน้ำจากบ่อน้ำที่ลึกที่สุดในป่า น้อยน้อยลูกช้างที่น่ารักและดูเป็นมิตรนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่าที่มีแสงแดดส่องผ่านใบไม้ลงมาเบาๆเธอนั่งรอพบเพื่อนๆของเธอที่กำลังจะเดินทางมาหา เพื่อนๆที่เป็นสัตว์ต่างๆ เช่นลิงตัวเล็กชื่อ จ้อย กระต่ายชื่อ ทอฟฟี่ และนกน้อยสีสันสวยงามชื่อ มินนี่ น้อยน้อยพูด
วันนี้อากาศดีจังเลย มาทำอะไรกันดีนะ
จ้อยลิงพูด
อยากเล่นซ่อนแอบมั้ย ฉันซ่อนเก่งสุด ๆ เลยล่ะ
ทอฟฟี่กระต่ายพูด
หรือจะไปหาผลไม้กินกันดี
มินนี่นกพูด
ดีมาก เราจะบินไปหาผลไม้กันนะ
วันหนึ่งน้อยๆออกเดินเล่นในป่า โดยมีเพื่อนคอยอยู่ข้างๆทุกครั้งที่มันเดินไปมันจะมองเห็นสีสันของดอกไม้ เสียงของแมลง และการเต้นรำของใบไม้ที่ปลิวไปตามลม ลูกสุนัขจิ้งจอกหลงทางสีหน้าดูตกใจดวงตาเศร้าและกังวลรอบตัวเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่มีหมอกที่ปกคลุมพื้นป่าเพิ่มความลึกลับและน่ากลัวใบหน้าของมันเผยความรู้สึกเหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือมันกำลังเผชิญกับความเหงาและความหวาดกลัวในป่ากว้างใหญ่แห่งนี้ ทุกคนเดินเล่นไปตามทางในป่าจู่ๆได้ยินเสียงร้อง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย
น้อยน้อยพูด
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
มีใครร้องขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
จ้อยลิงพูด
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
ใช่ฟังสิเสียงเหมือนใครบางคนร้องขอความช่วยเหลือ
น้อยน้อยพูด
พวกเธอรออยู่นี่ก่อนนะ ฉันจะรีบไปช่วยเขาก่อน
น้อยน้อยวิ่งตามเสียงร้องและมองหาตามเสียงร้องตลอดเส้นทางที่เธอวิ่งไปจนเจอมิวมิวลูกสุนัขจิ้งจอกหลงทาง น้อยน้อยพูด
มิวมิว อย่ากลัวนะ ฉันมาช่วยแล้ว
มิวมิวสุนัขจิ้งจอกน้อยพูด
ฉันหลงทางมาค่ะ ไม่รู้จะกลับบ้านยังไง
น้อยน้อยใช้หูและงวงช่วยในการหาทาง น้อยน้อยพูด
หูของฉันจะช่วยตรวจสอบทิศทางให้งวงของฉันก็เหมือนแผนที่นะ เราไปกันเถอะ ฉันว่าเรามาถูกทางแล้ว นั่นไงเพื่อนๆรออยู่ที่นั่น
ทอฟฟี่กระต่ายพูด
ดีใจจัง น้อยน้อยกับเพื่อนใหม่ของเรามาแล้ว
น้อยน้อยพูด
ทุกคนเดินตามฉันมาเถอะ เราจะไปส่งมิวมิวให้ถึงบ้านได้แน่ๆ
ทอฟฟี่กระต่ายพูด
เราไม่มีทางข้ามได้หรอก แม่น้ำลึกมาก
น้อยน้อยพูด
ไม่เป็นไร ฉันใช้เท้าของฉันเดินข้ามได้
มินนี่นกพูด
โอ๊ะ ช้างน้อยน้อยเก่งจังเลย
พวกเขาผ่านทะเลสาบใสที่สวยงาม มินนี่นกพูด
ว้าว ทะเลสาบนี้ใสมาก ดูเหมือนกระจกเลย
ทอฟฟี่กระต่ายพูด
เยี่ยมไปเลย มองเห็นตัวเองในน้ำ
น้อยน้อยพูด
แค่เรามาเดินทางร่วมกัน ก็ทำให้ทุกอย่างสวยงาม
ระหว่างทางพวกเขาผ่านต้นไม้สูงใหญ่ที่มีผลมากมายตกลงมาพวกเขาแวะเก็บผลไม้และแบ่งกันกินช่วงเวลาแห่งการผจญภัยทำให้ทุกคนมีความสุขและสนุกสนานมาก ทอฟฟี่กระต่ายพูด
ผลไม้เยอะจัง มาเก็บกันเถอะ
น้อยน้อยพูด
เราจะเก็บให้ทุกคนได้กิน ผลไม้หอมมากเลยนะ
จ้อยลิงพูด
น่ากินมาก ขอชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะ
ในที่สุดพวกเขาก็สามารถนำมิวมิวกลับถึงบ้านได้สำเร็จโดยมิวมิวดีใจมากและขอบคุณน้อยน้อยที่ช่วยให้มันปลอดภัย มิวมิวพูด
ถึงบ้านแล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
น้อยน้อยพูด
ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกัน ต้องช่วยเหลือกันเสมอ
ทอฟฟี่กระต่ายพูด
ยินดีที่ได้ช่วยนะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกบอกได้นะ
จ้อยลิงพูด
เราคงจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในป่านี้แล้วล่ะ
พวกเขานั่งพักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่พูดคุยถึงความสนุกที่ได้ร่วมกัน น้อยน้อยพูด
วันนี้สนุกจังเลย รู้ไหมว่าการช่วยเหลือเพื่อนทำให้เรามีความสุขมากจริงๆ
มินนี่นกพูด
จริงด้วย ฉันชอบที่เราช่วยมิวมิวกลับบ้านได้
ทอฟฟี่กระต่ายพูด
และเรายังได้แบ่งปันผลไม้กันอีกด้วย
จ้อยลิงพูด
การผจญภัยสนุกที่สุดเมื่อมีเพื่อน ๆ อยู่ข้าง ๆ นะ
จากวันนั้นไปน้อยๆและเพื่อนๆทุกคนในป่าได้เรียนรู้ว่าความช่วยเหลือและการแบ่งปันสิ่งดีๆเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุข นิทานเรื่องนี้เน้นที่ความร่วมมือ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการช่วยเหลือเพื่อนช่วยให้เด็กๆได้เรียนรู้ความสำคัญของการมีน้ำใจและการเป็นเพื่อนที่ดี